เรารู้ถึงเงียบสงบเธออาจไม่ได้อยู่คนเดียวเสียงดนตรีข้างกับกองจะมีพี่ตอมลองเธอมาหลับต่ออยู่เหนือมองตาไหมนั้นจะลองทำสิ่งที่ห่าง
ผีพนันในวงไพ่ บรรยากาศในห้องบาคาร่าใต้ดินนั้น ราวกับหลุมฝังศพความมืดมิดแผ่ปกคลุมไปทั่วห้องถูกตกแต่ง ด้วยโทนสีแดงเข้มที่ดูอึมครึมโคมไฟระย้าคริสตัลที่ห้อยลงมาจากเพดานส่องแสงระยิบระยับราวกับดวงตาที่จ้องมองพวกเขาอยู่ เฮ้ย มึงแน่ใจนะว่าจะเข้าไปจริงๆ ก้องเอ่ยขึ้นเสียงเบาๆขณะที่มือของเขาเลื่อนไปคว้าไหล่ของตั้ม แน่สิวะ กูไม่กลัวหรอก ตั้มตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าว แต่ในใจลึกๆเขาก็รู้สึกถึงความหวาดกลัวเช่นกัน เมย์ยืนมองรอบๆห้องด้วยความระแวดระวัง มันเงียบเกินไปนะ เธอเอ่ยขึ้นเบาๆตั้มพยักหน้าเห็นด้วยเขาหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องไปรอบๆห้องบรรยากาศโดยรอบยิ่งดูน่ากลัวขึ้นไปอีกเมื่อแสงไฟฉายไปกระทบกับผนังที่เต็มไปด้วยรอยร้าว และเงาประหลาดที่ดูเหมือนจะขยับได้ นี่มันเหมือนในหนังผีชัดๆ ก้องบ่น เงียบๆหน่อยสิ ตั้มดูพวกเขาเริ่มเดินสำรวจห้องบาคาร่าอย่างระมัดระวังโต๊ะพนันที่เคยเต็มไปด้วยผู้คนตอนนี้กลับว่างเปล่าเก้าอี้ที่หุ้มด้วยหนังสีแดงเข้มถูกจัดเรียงเป็นวงกลมราวกับกำลังรอคอยผู้เล่นเมื่อเดินมาถึง งอโต๊ะพนันตั้มสังเกตเห็นรอยเลือดแห้งติดอยู่บนไพ่ใบหนึ่ง เขาหยิบไพ่ใบนั้นขึ้นมาดูอย่างใกล้ชิด รู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว นี่มันเลือดจริงๆนี่หว่า ตั้มเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่น อาจจะเป็นเลือดของเสี่ยเจี๊ยบก็ได้นะ ก้องตอบ อย่าพูดเรื่องแบบนี้อีกเลย เมย์หันไปดูก้องขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้นไฟฉายในมือของตั้มก็ดับลงทันทีห้องกลับมืดมิดลงในทันทีพวกเขาพยายามหาสวิตช์ไฟแต่ก็ไม่พบ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก้องร้องเสียงหลง อย่าตกใจไปนัก ตั้มพยายามปลอบเพื่อนแต่เสียงของเขาก็สั่นไม่ต่อ ห้างกัน ในความมืดมิดพวกเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆเหมือนมีใครกำลังกระซิบชื่อของพวกเขาอยู่ ตั้มก้องเม เสียงนั้นช่างเย็นยะเยือกและน่ากลัวจนขนลุกซู่ไปทั้งตัวพวกเขาพยายามจะวิ่งหนีแต่ขาของพวกเขากลับเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นความมืดแผ่ปกคลุมห้องบาคาร่าอย่างสมบูรณ์เสียงลมหายใจของพวกเขาเองดังกึกก้องราวกับเสียงฟ้าร้องในความเงียบสงัดก็องเริ่มกระสับกระส่ายมือของเขาเลื่อนไปจับมือของเมแน่น ทำไงดีวะตั้มก้องเอ่ยเสียงสั่นใจเย็นๆก่อนสักพักไฟคงจะติดเอง ตั้มพยายามปลอบเพื่อนแต่ในใจของเขาก็รู้สึกหวาดกลัวไม่แพ้กันทันใดนั้นเองพวกเขาก็ได้ยินเสียงประตูเปิดออกเบาๆแสงสว่างสีแดงเลื่อนลอดผ่านรอยแยกของประตูเข้ามาพวกเขาหันไปมองตามต้นเสียงด้วยความตกใจที่ประตูปรากฏร่างของชายสูงวัยใบหน้าซีดเผือดผมขาวชี้ฟูริมฝีปากแดงฉานราวกับเลือดเขาสวมสูทสีดำที่ดูเก่าคร่ำคร่าและหมวกปีกกว้างบังใบหน้าไว้ครึ่งหนึ่ง ชายคนนั้นเดินเข้ามาในห้องอย่างช้าๆดวงตาสีดำของเขากระพริบวาวราวกับดวงดาว ในยามค่ำคืนเขาเดินตรงมาหาพวกเขาและหยุดอยู่ตรงหน้า พวกคุณมาทำอะไรที่นี่เสียงของเขาแหบพร่าเหมือนคนป่วยตั้มและเพื่อนๆตกตะลึงจนพูดไม่ออกพวกเขาไม่เคยเห็นชายคนนี้มาก่อน คุณเป็นใครตั้มถามด้วยเสียงสั่น ชายคนนั้นหัวเราะออกมาเสียงเบาๆเสียงหัวเราะนั้น ช่างน่าขนลุกราวกับเสียงของปีศาจ ฉันคือคนที่จะพาพวกคุณไปสู่ความตายชายคนนั้นตอบทันใดนั้นเองไฟฉายของตั้มก็กลับมาติดขึ้นมาอีกครั้งแสงสว่างส่องกระทบใบหน้าของชายคนนั้น ทำให้พวกเขาเห็นใบหน้าของเขาอย่างชัดเจน มันคือใบหน้าของเสี่ยเจี๊ยบเสี่ยเจี๊ยบยิบยิ้มกว้างให้พวกเขาใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวไปมาราวกับหน้ากากพวกนายคิดว่าจะหนีฉันไปได้ง่ายๆงั้นเหรอเสียงของเสี่ยเจี๊ยบดังก้องไปทั่วห้อง ตั้มและเพื่อนๆต่างพากันวิ่งหนีด้วยความกลัวแต่เสี่ยเจี๊ยบก็วิ่งตามพวกเขามาติดๆพวกเขาวิ่งไปทั่วห้องบาคาร่าอย่างไม่คิดชีวิตเสี่ยเจี๊ยบไล่ตามพวกเขาอย่างใกล้ชิด ระออยเลือดหยดลงบนพื้นตามหลังเสี่ยเจี๊ยบไปทุกที่เมื่อวิ่งมาถึงประตูทางออกพวกเขาพยายามจะเปิดประตูแต่ประตูก็กลับเปิดไม่ออกไม่นะอย่าเข้ามา เมร้องเสียงหลงเสี่ยเจี๊ยบเดียบเดินเข้ามาใกล้พวกเขาเรื่อยๆใบหน้าของเขายิ่งบิดเบี้ยวไปมากขึ้น พวกนายจะหนีไปไหนไม่ได้หรอกเสี่ยเจี๊ยบหัวเราะอย่างชั่วร้ายเสียงหัวเราะเยาะของเสี่ยเจี๊ยบดังก้องไปทั่วห้องบาคาร่ามันฟังดูน่ากลัวราวกับเสียงของปีศาจที่กำลังเยาะเย้ยความหวาดกลัวของพวกเขาตั้มก้องและมีถูกตรึงอยู่กับที่ด้วยความกลัวพวกเขารู้ดีว่าไม่มีทางหนีพ้นไปได้เสี่ยเจี๊ยบค่อยๆเดินเข้ามาใกล้พวกเขาเรื่อยๆดวงตาสีดำของเขากระพริบวาวราวกับประกายไฟในมือของเขาถือไพ่ใบหนึ่งไพ่ใบนั้นเรืองแสงสีแดงเลือดราวกับมีชีวิตถึงเวลาที่พวกนายจะต้องชดใช้แล้ว เสียงของเสี่ยเจี๊ยบดังขึ้นอีกครั้งตั้มกัดฟันแน่นเขาตัดสินใจที่จะไม่ยอมแพ้เขาหยิบมีดพับเล่มเล็กออกมาจากกระเป๋าเสื้อ ถ้าอยากได้อะไรจากพวกเราก็ต้องผ่านอฉันไปก่อนตั้มตะโกนออกมาเสี่ยเจี๊ยบหัวเราะเยาะอีกครั้งความกล้าหาญของนายยอมันช่างน่าขันเสี่ยเจี๊ยบโบกมือไปมาและทันใดนั้นเองไพ่ในมือของเขาก็ลอยขึ้นมาเองแล้วพุ่งตรงมาหาตั้มด้วยความเร็วสูง ตั้มหลบหลีกไปได้อย่างหวุดหวิดแต่ไพ่ใบนั้นกลับเปลี่ยนทิศทางและพุ่งเข้าใส่ก้องแทน ก้องร้องเสียงหลงเมื่อไพ่ปักเข้าที่แขนของเขาเลือดไหลออกมาเป็นทางยาว ก้อง เมร้องเรียกชื่อเพื่อนด้วยความตกใจตั้มโกรธมากเขาพุ่งเข้าใส่เสี่ยเจี๊ยบ ด้วยความเร็วแต่เสี่ยเจี๊ยบกลับหลบหลีกได้อย่างง่ายดายและใช้ไพ่ฟาดใส่ ตั้มจนล้มลงไปกองกับพื้นเมเห็นว่าเพื่อนทั้งสองกำลังตกอยู่ในอันตรายเธอจึงตัดสินใจทำบางอย่างที่เธอไม่เคยคิดว่าจะทำมาก่อน เธอหยิบขวดแก้วที่แตกอยู่บนพื้นขึ้นมาแล้วขว้างไปใส่เสี่ยเจี๊ยบขวดแก้วไปถูกเสี่ยเจี๊ยบเข้าเต็มแรงทำให้เขาสะดุ้งไปเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดเสี่ยเจี๊ยบหันมามองเมย์ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น เธอคิดว่าจะทำอะไรฉันได้ เสี่ยเจี๊ยบถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาเมกัดริมฝีปากแน่นเธอรู้ดีว่าเธอไม่มีทางเอาชนะเสี่ยเจี๊ยบได้แต่เธอก็จะไม่ยอมให้เพื่อนของเธอต้องตายไปเปล่าๆทันใดนั้นเองห้องบาคาร่าก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเพดานเริ่มแตกร้าวและมีเศษปูหล่นลงมา เกิดอะไรขึ้นเนี่ยตั้มถามด้วยความตกใจ มันเป็นสัญญาณเตือนเสียงของเสี่ยเจี๊ยบดังขึ้นห้องบาคาร่าแห่งนี้กำลังจะพังทลายเสี่ยเจี๊ยบหัวเราะอย่างสะใจแล้วค่อยๆหันหลังเดินออกไปจากห้อง ตั้มก้องและเมรี่พากันวิ่งตามเสี่ยเจี๊ยบไปแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วเสี่ยเจี๊ยบได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเพดานห้องบาคาร่าเริ่มแตกร้าวลงมาเป็นผงๆราวกับรังผึ้งที่ถูกกระแทกพวกเขาต้องรีบหนีออกจากที่นี่ก่อนที่ทุกอย่างจะพังทลายลงมาทับ รีบไปกันเถอะ ตั้มตะโกนบอกเพื่อนๆก่อนจะวิ่งนำไปพวกเขาวิ่งไปตามทางเดินที่มืดมิดและคับแคบผนักงอรอบตัวสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเสียงร้องของเสี่ยเจี๊ยบดังก้องตามหลังมาพวกนายหนีไม่พ้นหรอกก้องหันไปมองด้านหลังด้วยความกลัว ทำไงดีวะตั้มไม่รู้สิ รีบวิ่งไป ก่อนพวกเขาวิ่งมาจนถึงห้องโถงใหญ่ห้องโถงนี้เต็มไปด้วยโต๊ะพนันและเก้าอี้ที่หักพังลงมาพวกเขาต้องระวังไม่ให้สะดุดล้มทางนี้เมชี้ไปทางประตูบานใหญ่ที่อยู่ด้านตรงข้าม พวกเขาวิ่งไปที่ประตูแต่ประตูก็กลับถูกปิดตาย มันปิดอยู่ก้องร้องออกมาด้วยความสิ้นหวังอย่ายอมแพ้สิตั้มตะโกนกลับทันใดนั้นเองพื้นห้องก็เกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงพวกเขาต้องเกาะผนังไว้แน่นเพื่อไม่ให้ล้มลง มันจะพังแล้ว เมร้องออกมาเพดานเริ่มยุบตัวลงมาเรื่อยๆพวกเขาไม่มีเวลาแล้ว ตั้มตัดสินใจที่จะทุบประตูให้พังตั้มใช้ไหล่ชนประตูอย่างแรงแต่ประตูก็กระเทาะไม่เข้ามันแข็งแรงเกินไปเสี่ยเจี๊ยบปรากฏตัวขึ้นที่ประตูทางด้านหลังของห้องโถงเขาหัวเราะเยาะพวกเขาพวกนายหนีไม่พ้นหรอกเสี่ยเจี๊ยบยกมือขึ้นแล้วชี้ไปที่เพดานเพดานเริ่มยุบตัวลงมาอย่างรวดเร็วลาก่อน เสี่ยเจี๊ยบตะโกนตั้มก้องและเมหลับตาแน่นพวกเขาเตรียมตัวรับชะตากรรมแต่แล้ว ก็มีแสงสว่างวาบขึ้นมาในห้องโถงเสียงระเบิดดังสนั่นห้องบาคาร ห้าทั้งหลังสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเมื่อแสงสว่างจางลงพวกเขาค่อยๆลืมตาขึ้นพวกเขาพบว่าตัวเองอยู่ในป่ารกชัฏ เรารอดแล้วเหรือ ก้องถามด้วยความงงงวยตั้มมองไปรอบๆด้วยความตกใจเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เราออกมาจากห้องบาคาร่าได้ยังไงเนี่ยเมถามตั้มส่ายหัวเขาไม่รู้คำตอบพวกเขาเดินออกจากป่าไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงถนนใหญ่พวกเขาเรียกรถแท็กซี่กลับบ้านตลอดทางกลับบ้านพวกเขายังคงรู้สึกหวาดกลัวและสับสนพวกเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นความจริงหรือเป็นเพียงแค่ฝันร้าย เมื่อตั้มก้องและเมฟื้นคืนสติพวกเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในป่ารกชัฏ ที่ไม่คุ้นเคยเลยแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านเรือนยอดไม้ลงมาทำให้พวกเขาเห็นภาพรอบตัวได้ชัดเจนขึ้น นี่เราออกมาจากห้องบาคาร่ายังไงเนี่ยก้องเอ่ยขึ้นด้วยความงงงวย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เมตอบตั้มมองไปรอบๆด้วยความระแวดระวังเราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้เจอพวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆเสียงนกร้องเจ้ยแจ้วและเสียงใบไม้วสะบัดเป็นเสียงเดียวที่ได้ยินพวกเขารู้สึกเหมือนกำลังถูกจับตามองอายุตลอดเวลาระวังตัวด้วยนะตั้มเตือนเพื่อนๆเมื่อเดินมาได้สักพักพวกเขาก็พบกับต้นไม้ใหญ่ ต้นหนึ่งต้นไม้นี้มีรอยแผลเป็นขนาดใหญ่ ที่ลำต้นดูเหมือน จะเป็นรอยแผลจากการถูกฟ้าผ่าตั้มสังเกตเห็นว่ามีอะไรบา งออย่างติดอยู่ที่รอยแผลนั้นเขาเดินเข้าไปใกล้และพบว่ามันคือแผ่นหินเก่าๆที่มีอักษรโบราณขีดเขียนอยู่ นี่มันอะไรกัน ตั้มเอ่ยขึ้นเมย์พยายามถอดรหัสอักษรโบราณเหล่านั้นแต่ก็ไม่สามารถทำได้ เราต้องเอาแผ่นหินนี้ออกไปให้คนช่วยถอดรหัสก้องเสนอพวกเขาร่วมกันยกแผ่นหินออกจากต้นไม้แล้วแบกมันเดินต่อไปขณะที่กำลังเดินไปนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้มาจากพุ่มไม้พวกเขาเดินเข้าไปดูและพบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ข้างกองไฟเด็กผู้หญิงคนนี้มีผมยาวสีดำขลับและดวงตาสีแดงก่ำเธอสวมเสื้อผ้าขาดวิ่น และดูเหมือนจะอดอยากเธอเป็นใคร ตั้มถามเด็กผู้หญิงเงยหน้าขึ้นมองตั้มด้วยสายตาที่กลัวกล้ากลัวฉัน ฉันไม่รู้เด็กผู้หญิงตอบตั้มรู้สึกสงสารเด็กผู้หญิงคนนี้มากเขาให้ขนมและน้ำดื่มกับเธอเธอชื่ออะไร ตั้มถามอีกครั้งเด็กผู้หญิงส่ายหัว ฉันเรียกเธอว่าน้อยนะตั้มกล่าวน้อยยกพยักหน้าเบาๆตั้มก้องและเมพาน้อยเดินตามไปด้วยกันพวกเขาเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงริมทะเลสาบที่ริมทะเลสาบพวกเขาพบกับหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านนี้ดูร้างและน่ากลัวบ้านเรือนส่วนใหญ่ทรุดโทรม และไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ที่นี่มันน่ากลัวจังเมเอ่ยขึ้นตั้มพยักหน้าเห็นด้วย เราควรจะหาที่หลบภัย พวกเขาเดินเข้าไปในหมู่บ้าน นอและพบกับบ้านหลังหนึ่งที่ดูเหมือนจะยังคงสภาพดีอยู่บ้างพวกเขาตัดสินใจที่จะพักที่นี่ เมื่อเข้าไปในบ้านพวกเขาก็พบว่ามีหนังสือเล่มหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะหนังสือตั้มหยิบหนังสือเล่มนั้นขึ้นมาดูและพบว่ามันเป็นหนังสือเกี่ยวกับตำนานของเมืองนี้ ในหนังสือเล่มนี้เล่าถึงตำนานของป่าแห่งนี้ว่าเป็นป่าต้องคำสาป และมีวิญญาณชั่วร้ายอาศัยอยู่ตั้มอ่านหนังสือเล่มนี้อย่างตั้งใจเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมพวกเขาถึงมาอยู่ที่นี่ได้ เมื่อตั้มก้องและเมก้าวเข้าสู่หมู่บ้านร้างความรู้สึกเย็นเยือกก็แผ่ซ่านไปทั่วร่าง พวกเขาเดินผ่านบ้านเรือนที่ทรุดโทรมผ่านถนนที่เต็มไปด้วยวัชพืช และผ่านสุสานเก่าแก่ที่เงียบสงบ ในขณะที่กำลังเดินไปตามถนนนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญมาจากด้านหลังบ้านร้างหลังหนึ่งพวกเขาหันไปมองตามเสียงและเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ที่หน้าต่างมีใครอยู่หรือเปล่าตั้มตะโกนถามเงาของผู้หญิงคนนั้น หายไปทันทีพวกเขาตัดสินใจเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้นภายในบ้านนั้นมืดมิด และเต็มไปด้วยฝุ่นละอองพวกเขาจุดเทียนไขขึ้นมาส่องสว่างพวกเขาเดินสำรวจไปรอบๆห้องต่างๆแต่ก็ไม่พบใครทันใดนั้นเอง เทียนไขก็ดับลงไปเองพวกเขาอยู่ในความมืดมิดสนิทเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างดังเอียดอาดราวกับเสียงร้องครวญครางมีอะไรบางอย่างตามเราอยู่ เมเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่น อย่าเพิ่งตื่นตกใจไปเลยตั้มพยายามปลอบโยนเพื่อนพวกเขาพยายามหาทางออกจากบ้านหลังนี้แต่กลับพบว่าประตูทุกบานถูกปิดตายพวกเขาติดอยู่ในที่แห่งนี้ ในความมืดพวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวงเวียนอยู่รอบๆตัวพวกเขารู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองพวกเขาอยู่ตลอดเวลา มันอยู่ตรงไหนกันแน่ ก้องถามด้วยความกลัวทันใดนั้นเอง พวกเขาก็รู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆที่เป่ารดต้นคอพวกเขาหันไปมองตามเสียงแต่ก็ไม่พบใคร อย่ามาเล่นกับฉันนะตั้มตะโกนออกไปเสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นในความมืดพวกนายหนีฉันไม่พ้นหรอก เสียงนั้นเป็นเสียงของเด็กผู้หญิงคนนั้นเองแต่เสียงของเธอฟังดูน่ากลัวมากน้อย ตั้มร้องเรียกชื่อของเด็กผู้หญิงคนนั้นแต่ไม่มีเสียงตอบกลับมาแสงสว่างวาบขึ้นมาในห้องพวกเขาเห็นน้อยยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวไปมาดวงตาของเธอกลายเป็นสีแดงก่ำเธอไม่ใช่เด็กผู้หญิงที่พวกเขาเคยพบอีกต่อไปแล้วพวกนายจะต้องเป็นของฉันน้อยพูดด้วยเสียงที่น่ากลัวตั้มก้องและเมรู้ดีว่าพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอันตรายที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยคิดไว้แสงเทียนเล่มน้อยส่องประกายวูบวาบในความมืดมิดดวงตาสีแดงก่ำของน้อยจ้องมองพวกเขาด้วยความเครียดแค้นใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวไปมาราวกับหน้ากาก พวกนายจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรม น้อยร้องเสียงแหลมตั้มก้องและเมย์พยายามหาทางหนีแต่ประตูทุกบานก็ถูกปิดตายพวกเขาถูกขังอยู่ในห้องนี้น้อยยกมือขึ้นชี้ไปที่ผนังด้านหลังพวกเขาเห็นสัญลักษณ์ประหลาดขีดเขียนอยู่เต็มผนังสัญลักษณ์เหล่านั้นดูน่ากลัวและลึกลับนี่คือสัญลักษณ์แห่งความมืดน้อยกล่าว มันจะดึงดูดวิญญาณชั่วร้ายมาที่นี่ทันใดนั้นเองพื้นห้องก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเสียงร้องครวญครางดังก้องไปทั่วห้องพวกเขาเห็นเงาประหลาดลอยอยู่เหนือพื้นวิญญาณของบรรพบุรุษกำลังมา น้อยหัว รอยย้องเงาประหลาดเหล่านั้นค่อยๆลอยเข้ามาใกล้พวกเขาเรื่อยๆดวงตาสีแดงก่ำของพวกมันจ้องมองพวกเขาด้วยความโกรธแค้นตั้มก้องและเมย์พยายามต่อสู้กับวิญญาณชั่วร้ายเหล่านั้นแต่ก็ไร้ผลวิญญาณเหล่านั้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขาจะรับมือได้น้อยยิ้มอย่างพอใจ เธอเดินเข้าไปใกล้พวกเขาและยกมือขึ้นชี้ไปที่พวกเขาพวกนายจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของความมืดเมื่อน้อยพูดจบเงาประหลาดทั้งหมดก็พุ่งเข้าใส่พวกเขา ในขณะที่กำลังต่อสู้กันอยู่นั้นตั้มก็สังเกตเห็นหนังสือเล่มที่เขาพบในบ้าน หลังหนึ่งเขาจำได้ว่า ในหนังสือเล่มนั้นมีเขียนถึงวิธีการทำลายวิญญาณชั่วร้ายตั้มหยิบหนังสือเล่มนั้นขึ้นมาอ่านอย่างรวดเร็วเขาพบวิธีที่จะทำลายวิญญาณชั่วร้ายเหล่านี้ได้ตั้มตะโกนบอกวิธีการทำลายวิญญาณชั่วร้ายให้ก้องและเมย์ฟังพวกเขาทำตามวิธีที่ตั้มบอกและในที่สุดก็สามารถทำลายวิญญาณชั่วร้ายเหล่านั้นได้ทั้งหมดน้อยร้องเสียงแหลม ด้วยความโกรธแค้นเธอพุ่งเข้าใส่ตั้มแต่ตั้มหลบหลีกได้ทันตั้มใช้โอกาสนี้จับตัวน้อยไว้แล้วเหวี่ยงเธอไอ ปชนกับผนังน้อยร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดเธอค่อยๆกลับสู่สภาพเดิมเธอเป็นเพียงเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่กำลังร้องไห้ตั้มรู้สึกสงสารน้อยมากเขาอุ้มน้อยขึ้นมาปลอบโยน ไม่เป็นไรแล้วนะตั้มกล่าวน้อยหยุดร้องไห้และมองหน้าตั้มด้วยความสงสัย คุณจะไม่ทำร้ายฉันเหรอ น้อยถามตั้มส่ายหัวฉันจะไม่ทำร้ายเธอหรอกตั้มก้องและเมพาน้อยออกจากบ้านหลังนั้นพวกเขาเดินไปตามถนนที่มืดมิดทันใดนั้น เองพวกเขาก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นเบื้องหลังพวกเขาหันไปมองและเห็นว่าหมู่บ้านร้างกำลังถูกไฟไหม้ เราต้องรีบออกจากที่นี่ตั้มกล่าวพวกเขาวิ่งออกจากหมู่บ้านร้างอย่างสุดชีวิตเมื่อหนีออกมาจากหมู่บ้านนอน ฮ้างได้สำเร็จตั้มก้องและเมก็รีบวิ่งสุดชีวิตเข้าสู่ป่าลึกความมืดของป่าดูจะกลืนกินพวกเขาเข้าไปทุกทีทีเสียงลมพัดผ่านเรือนยอดไม้ดังหวีดหวิวราวกับเสียงร้องคร่ำครวญของวิญญาณชั่วร้าย เราจะออกจากป่าแห่งนี้ได้ยังไงเนี่ยเมถามด้วยน้ำเสียงสั่น เราต้องหาทางออกให้เจอตั้มตอบพวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงหน้าผาสูงชันข้างหน้าผามีน้ำตกไหลลงมาเป็นสายสวยงามแต่ด้านล่างของน้ำตกนั้นกลับมืดมิดลึกลับ ดูเหมือนว่า เราจะติดอยู่ในที่แห่งนี้แล้วก้องกล่าว ยังไม่หมดหวังหรอก ตั้มกล่าวเราต้องหาทางข้ามน้ำตกไปให้ได้ พวกเขาพยายามหาทางข้ามน้ำตกแต่ก็ไม่พบทางใดเลยตะวันเริ่มลับขอบฟ้าความมืดปกคลุมป่าให้มืดมิดลงไปทุกทีทันใดนั้นเองพวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องงอให้มาจากด้านหลังพวกเขาหันไปมองและพบกับน้อยกำลังยืนอยู่ที่เดิมฉันขอโทษน้อยกล่าวฉันไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไปตั้มรู้สึกสงสารน้อยมากเขาเข้าไปประคองน้อยไว้ ไม่เป็นไรนะตั้มกล่าว เราจะช่วยเธอน้อยพยักหน้าเบาๆแล้วชี้ไปที่น้ำตกถ้าพวกคุณอยากจะออกไปจากที่นี่ก็ต้องไปตามทางนี้น้อยกล่าวตั้ม ก้องและเมตามน้อยไปที่น้ำตกพวกเขาเห็นว่ามีโพรงเล็กๆอยู่หลังน้ำตกนี่คือทางออกน้อยกล่าวพวกเขาเดินเข้าไปในโพรงนั้นพวกเขาเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงห้องโถงขนาดใหญ่ ในห้องโถงนั้นมีแท่นบูชาตั้งอยู่ตรงกลางแท่นบูชาสลักด้วยอักษรโบราณที่พวกเขาเคยเห็นมาก่อน ที่นี่คือที่ที่เสี่ยเจี๊ยบทำพิธีกรรม น้อยกล่าวตั้มเข้าใจทุกอย่างแล้วเสี่ยเจี๊ยบต้องงอการจะปลุกวิญญาณชั่วร้ายขึ้นมาเพื่อครอบครองโลก เราต้องหยุดเสี่ยเจี๊ยบตั้มกล่าวพวกเขาวิ่งไปที่แท่นบูชาและพยายามทำลายมันแต่ก็ไม่สามารถทำได้ ทันใดนั้นเองเสี่ยเจี๊ยบก็ปรากฏตัวขึ้นพวกนายมาทำอะไรที่นี่เสี่ยเจี๊ยบถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา เราจะไม่ยอมให้คุณทำลายโลกตั้มตอบเสี่ยเจี๊ยบหัวเราะเยาะพวกนายหยุดฉันไม่ได้หรอกเสี่ยเจี๊ยบยกมือขึ้นแล้วชี้ไปที่แท่นบูชาแท่นบูชาเริ่มเปล่งแสงสีแดงเลือดวิญญาณชั่วร้ายจะมาแล้วเสี่ยเจี๊ยบกล่าวตั้มก้องและไม่รู้ว่าพวกเขาต้องทำอะไรสักอย่างพวกเขารวมพลังกันแล้วพุ่งเข้าใส่เสี่ยเจี๊ยบ หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือดพวกเขาก็สามารถเอาชนะเสี่ยเจี๊ยบได้แท่นบูชาแตกสลายเป็นเสียงเสียงวิญญาณชัด ว่าร้ายทั้งหมดหายไปแสงสว่างส่องเข้ามาในห้องโถงพวกเขาเดินออกจากห้องโถงและพบว่าตัวเองอยู่บนชายหาด เราปลอดภัยแล้วเมย์กล่าวตั้มก้องและเมย์มองหน้ากันและยิ้มพวกเขาได้ผ่านอะไรมาด้วยกันมากมาย และในที่สุด พวกเขาก็สามารถเอาชนะความชั่วร้ายได้แสงอาทิตย์อ่อนๆสาดส่องลงมาบนชายหาดตั้มก้องและเมย์ยืนมองทะเลกว้างเบื้องหน้าพวกเขาต่างรู้สึกโล่งใจที่รอดชีวิตมาได้ เราจะกลับบ้านกันได้ยังไงเนี่ยเมย์ถามขึ้นคงต้องหาทางติดต่อใครสักคนตั้มตอบขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้นน้อยก็เดินเข้ามาหา ขอบคุณนะคะที่ช่วยฉันน้อยกล่าวด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาไม่เป็นไรหรอกตั้มตอบแต่ว่า เธอเป็นใครกันแน่น้อยเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเล่าเรื่องราวของเธอให้ฟังน้อยเล่าว่าเธอเป็นลูกสาวของนักโบราณคดีที่เข้ามาสำรวจป่าแห่งนี้และได้ค้นพบความลับบางอย่างเกี่ยวกับเสี่ยเจี๊ยบพ่อของฉันบอกว่าเสี่ยเจี๊ยบเป็นคนชั่วร้ายที่ต้องการครอบครองโลกเขาทำพิธีกรรมเพื่อปลุกวิญญาณชั่วร้ายขึ้นมาน้อยเล่าแล้วทำไมเธอถึงช่วยพวกเราตั้มถามเพราะฉันไม่อยากให้ใครต้องมาเจ็บปวดเหมือนฉันน้อยตอบ ในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังมาจากระยะไกลพวกเขาโบกมือให้เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ลงจอดที่ชายหาดมีเจ้าหน้าที่ตำรวจกลุ่มหนึ่งเดินลงมาจากเฮลิคอปเตอร์พวกคุณปลอดภัยแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวเสี่ยเจี๊ยบ และลูกน้องของเขาได้สำเร็จพวกเขาพบหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าเสี่ยเจี๊ยบมีความพยายามที่จะทำลายโลกตั้มก้องและเมย์ได้รับการยกย่องจากสังคมพวกเขาได้รับรางวัลจากการช่วยเหลือสังคมหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นตั้มก้องและเมย์ก็กลับไปไอ ใช้ชีวิตตามปกติพวกเขาไม่เคยลืมประสบการณ์ที่พวกเขาได้พบเจอและพวกเขาก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอไปหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้มก้องและเมย์ก็กลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติพวกเขาได้รับการยกย่องจากสังคมในฐานะวีรบุรุษแต่ความทรงจำอันน่าสะพรึงกลัวในป่าลึกลับยังคงฝังใจพวกเขาอยู่เสมอคืนหนึ่งตั้มฝันร้ายเขามองเห็นเงาของเสี่ยเจี๊ยบยืนอยู่ตรงหน้าพร้อมกับรอยยิ้มที่น่ากลัวเสียงกระซิบแผ่วเบาบอกกับเขาว่ายังไม่จบตั้มสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยเหงื่อท่วมตัวเขาพยายามที่จะลืมความฝันร้ายนี้แต่ก็ ทำไม่ได้เช้าวันรุ่งขึ้นตั้มเล่าความฝันของเขาให้ก้องและเมย์ฟังพวกเขาทั้งสามคนต่างรู้สึกไม่สบายใจพวกเขารู้สึกว่ายังมีบางอย่างที่พวกเขาพลาดไปคืนต่อมาขณะที่ตั้มกำลังนอนหลับอยู่เขาก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนมาจับไหล่ของเขาเขาค่อยๆลืมตาขึ้นและเห็นเงาของเสี่ยเจี๊ยบยืนอยู่ข้างเตียงเสี่ยเจี๊ยบ ตั้มร้องออกมาด้วยความตกใจแต่เมื่อเขาหันไปมองอีกครั้งก็ไม่พบใครเลยตั้มเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ปกติเขาเริ่มเห็นภาพหลอนและได้ยินเสียงกระซิบที่แปลกประหลาดอยู่ตลอดเวลาเขาเริ่มกลัวว่าเสี่ยเจี๊ยบจะกลับมาแก้แค้น ก้องและเมย์พยายามช่วยเหลือตั้มพวกเขาพาตั้มไปพบหมอแต่หมอก็บอกว่าตั้มไม่มีอะไรผิดปกติตั้มรู้สึกสิ้นหวังเขาไม่รู้จะทำอย่างไรดีเขาพยายามที่จะลืมทุกอย่างแต่ก็ทำไม่ได้คืนหนึ่งขณะที่ตั้มกำลังเดินอยู่ริมทะเลเขาได้ยินเสียงเรียกชื่อของเขาเขาหันไปมองและเห็นน้อยยืนอยู่บนโขดหินน้อย ตั้มร้องเรียกชื่อของเธอ น้อยเดินเข้ามาหาตั้มเธอมีสีหน้าเศร้าสร้อยฉันรู้ว่าเธอกำลังเจ็บปวดน้อยกล่าวแต่เธอต้องเข้มแข็งนัก ทำไมฉันถึงต้องเจอแบบนี้ตั้มถามด้วยน้ำเสียงเศร้าเพราะเสี่ยเจี๊ยบยังไม่ยอมแพ้น้อยตอบเขายังคงหลงเหลือพลังบางอย่างอยู่แล้วเราจะทำอย่างไรดีตั้มถามเราต้องกลับไปที่ป่าน้อยกล่าวที่นั่นมีบางอย่างที่สามารถช่วยเธอได้ตั้มก้องและเมย์ตัดสินใจกลับไปที่ป่าอีกครั้งพวกเขาตามน้อยไปยังสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่ง ที่นั่นพวกเขาพบกับต้นไม้ใหญ่ที่มีรากลึกเข้าไปในดินต้นไม้นี้ดูเหมือน จะมีพลังวิเศษบางอย่าง ต้นไม้นี้คือกุญแจสำคัญน้อยกล่าว ถ้าเราสามารถปลุกพลังของต้นไม้นี้ได้เราจะสามารถกำจัดเสี่ยเจี๊ยบได้พวกเขาทำตามคำแนะนำของน้อยพวกเขารวมพลังกันและส่งพลังไปยังต้นไม้ใหญ่ทันใดนั้นเองต้นไม้ใหญ่ก็เปล่งแสงสีขาวจ้าพวกเขารู้สึกถึงพลังอันยิ่งใหญ่ เสี่ยเจี๊ยบปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเขาหัวเราะเยาะพวกเขาพวกนายหยุดฉันไม่ได้หรอกเสี่ยเจี๊ยบกล่าวแต่ตั้มก้องและเมย์ไม่กลัวพวกเขารวมพลังกันต่อสู้กับเสี่ยเจี๊ยบ หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือด พวกเขาก็สามารถเอาชนะเสี่ยเจี๊ยบได้อย่างสมบูรณ์เสี่ยเจี๊ยบกลายเป็นผงธุลีตั้มรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมากเขาไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไปแล้วเรื่องราวของตั้มก้องและเมย์จบลงด้วยความสุขพวกเขาสามารถเอาชนะความชั่วร้ายและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต่อไป